บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง มาช่วยกันเถิดคุณขามาช่วยกันเถิดคุณขาปลูกผักสวนครัวละแม่คุณ
นี่เป็นภาพบรรยากาศการเดินรณรงค์
แม่คุณที่
ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง
มาทิ้งไว้ไว้มาช่วย
นะครับ จัดโดยคณะกรรมการ
ปลูกผักกาด
บ้านแคนเหนือหมู่ที่สิบห้าตำบลแคนนะครับในวันนี้นะครับ
ทำก็ไม่
นำโดยท่าน
ทำ
ผู้ใหญ่กิตติยพรสรวัฒนานนท์ผู้ช่วยณรงค์คุณจันทร์
มาเติบเร็ว
พร้อมด้วยผู้ช่วยสุดาพรป้อมบุภานะครับ
จะปลูก
ในการเดินรณรงค์วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านกำนันอภัยแคนสุนิน มาร่วมขบวนนะครับในการ เดินรณรงค์เชิญชวนพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน ไปฟังเสียงท่านผู้ใหญ่กิติยพรบางช่วงบางตอนครับ
อายกันมันงาม
ขอ
ปักพริกมากินกับลาบก้อย
เรียนเชิญพี่น้องเฮาเนาะค่ะทุกครัวเรือนเนาะปลูกผักกินเองเนาะค่ะแถวนี้ก็หลายอยู่เนาะค่ะปลูกซึ่ง
จนตา
การร่วมรณรงค์ร่วมกิจกรรมค่ะก็มีส่วนในการสนับสนุนสร้างภูมิคุ้มกันเนาะค่ะ
มาช่วยกันเถิดคุณขามาช่วยกันเถิดคุณขาปลูกผักสวนครัวละแม่คุณปลูกไว้เป็นทุนเอาที่แม่คุณที่ได้กำไร ปลูกกันเอาไว้มาทิ้งไว้ไว้มาช่วยกันดีต้องปลูกผักกาดผักชีตัวบินนึ่งให้ตู้ตัวดำไม่ทำก็ไม่มีกินไม่ทำก็ไม่มีกินเป็นดีเป็นปีเขาคงไม่ไหว มาเติบเร็วเร็วไวไว มาเติบเร็วเร็วไวไวจะปลูกตรงไหนไวไวเขาทีจะเป็นเศรษฐีนั่งมือเงินทองมาลองทำไว้ มาลองทำไว้ถ้าว่าเป็นนั่นให้กับมูตูน้อยจะพัวดอกตัว ดอกตัวไอ้ตัวอายตังมันงามเจ็บบักพริกมากินกับปลาปล่อยบักพริกมากินกับปลาปล่อยโอ้ยจำปนหน่อยใจลงกับแม่เบ้าเลี้ยวแลจนตาข้างผู้เบ้าเลี้ยวแลจนตาข้าง
เป็นแบบ ยากเลย เอาขึ้นมายืนนำกันค่ะ
มายืนยืนพ่อน้ำกัน
เฮาไปรณรงค์ปลูกผักมาแล้วเนาะค่ะบัดนี้ผลิตภัณฑ์ของเฮาจะเหลือจากกินเนาะค่ะเฮาก็สินำมา ขายในตลาดของเฮาเนาะค่ะมาขายมาจำหน่ายในราคาถูกเนาะค่ะบักพริกถุงนี้ก็สิบบาทสิบบาทได้บักหลายได้อค่ะ
อันนี้กันด้วยละ
นี่ก็ด้วยละสิบบาทห้าบาทสิบบาทนะคะซึ่งสินค้าของเฮาก็จาก ที่เฮาได้ปลูกกินเองนี่แหละค่ะปลูกแมนจากสวนที่เฮาได้ปลูกปลูกแล้วแล้วเฮากิน กินแล้วมันมันบ่มันหลายโพดเนาะเฮาก็เลยนำมาจำหน่ายในตลาดนัดของเฮาซึ่งสิมีวันทุกวันพุธแล้วก็ วันอาทิตย์เนาะค่ะ มีไก่นำเด้อค่ะไก่นี่ ตัวละร้อยกว่าบาทนะคะบ่แพงบ่แพงแม่นไก่สามสายเลือดไก่บ้าน
มาช่วยกันเถิดคุณขามาช่วยกันเถิดคุณขาปลูกผักสวนครัวละแม่คุณปลูกไว้เป็นทุนเอาที่แม่คุณที่ได้กำไร ปลูกกันเอาไว้มาที่ไว้ไว้มาช่วยกันดีต้องปลูกผักกาดผักชีตัวบินงูให้ปลูกตัวดำไม่ทำก็ไม่มีกินไม่ทำก็ไม่มีกินเป็นดีเป็นปีเราคงไม่ไหว มาเถิดเร็วเร็วไวไว มาเถิดเร็วเร็วไวไวจะปลูกตรงไหนไวไวเกาสีจะเป็นเศรษฐีนั่งมือเงินทองมาลองทำไว้ มาลองทำไว้ถ้าว่าเป็นนั่นให้กับปูตูร้อยจะตัวดอกตัว ดอกตัวไอ้ตัวอายจังเป็นงามเก็บบักคือมากินกับลาบไฟ บักคือมากินกับลาบไฟไอ้จมกันหน่อยใจลงกับแม่เบ้าเดียวแลจนตาข้างผู้เบ้าเดียวแลจนตาข้าง